ครับก็วันนี้นะครับลูกค้ามารับเองที่บ้านเลยนะครับ ก็ยกแบตมาด้วยนะครับ มาทดสอบกัน แบตตัวนี้เป็น 202 แอมป์นะครับ 24 โวลต์ 202 แอมป์กับชุดตู้ off-grid นะครับ ขนาด 2K นะครับ peak 4K เลยนะครับ งานประกอบประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ ต่อระบบมาแล้วเปิดเครื่องกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกัน นะครับ ที่จะทดสอบวันนี้ มีเจ้าตัวพัดลมนะครับ พัดลมอุตสาหกรรมนะครับ ขนาด 22 นิ้วนะครับ ตัว หินเจียนะครับ แล้วก็ตัวกาน้ำร้อนกาน้ำร้อนกินเยอะกว่าเพื่อนนะครับ กาน้ำร้อนกินอยู่ประมาณ 600-700 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบไปก่อนเลย กาน้ำร้อนทำงานนะครับ แล้วก็มาดูที่กำลังวัตต์ตรงนี้นะครับ กินไป 600 กว่าวัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดพัดลม ยังไม่ตัดนะครับ เบอร์ 3 ครับ เปิดกันหนาวๆเลยครับ ตอนนี้ 800 กว่าครับ เดี๋ยวทีนี้เนี่ย ผมตั้ง protection ไว้นะครับ มันอาจจะตัด เดี๋ยวผมขอลองก่อนนะครับ หินเจียนะครับ เสียงดังหน่อย พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวดูที่หน้าตู้นะฮะ 800 นะครับ ตอนนี้ครับ กินไป 1.2 ใช่ครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะคีบแอมให้ดูนะครับ ว่ามันกินไปเท่าไหร่ คือ 33 แอมป์นะครับ เดี๋ยวดูช่วงที่ผมเปิดหินเจียนะครับ 60 แอมป์นะครับ ยังโหลดสบายๆเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ก็ ลักษณะการใช้งานประมาณนี้เลยนะครับ ตัว กาต้มน้ำ นะครับ อันนี้คือทดสอบกัน นะครับ อันนี้ลูกค้ามาไกลครับ <laughs> บ้านอยู่บึงกาฬใช่ไหมพี่ อยู่บึงกาฬนะครับ ก็มาไกลนะครับ ก็มาดูมา test กันเลยนะครับ ก่อนที่จะเอาไปใช้งานจริง นะครับ แบตตัวนี้ลูกค้าถือมาด้วยนะครับ ขนาด 202 แอมป์ 24 โวลต์นะครับ แต่ใช้บ้านสวน charger MPPT 60 แอมป์นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมขอปิด พัดลมก่อนหนาว <laughs> อันนี้เปิดเจ้าตัวกาน้ำร้อนอยู่นะครับ นี่เลยครับ โอเคนะครับ